สวัสดีครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับครูเบิร์ตเหมือนเดิมนะครับ ในรายวิชาศิลปะนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการวาดภาพนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูความเป็นมาและแนวทางการปฏิบัติก่อนนะครับผม ความเป็นมานะครับ การวาดภาพเป็นสิ่งที่แสดงออกถึงความสามารถในการสร้างสรรค์ทางศิลปะของมนุษย์ เป็นสิ่งที่ถ่ายทอดความรู้สึกในจิตใจของตนเองนะครับ มนุษย์ทำการวาดภาพกันมาหลายยุคหลายสมัยแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ ซึ่งเป็นเวลายาวนานนับหมื่นปีมาแล้วนะครับ สังเกตได้จากยุคหินเลยนะครับ ยุคหิน จะเห็นว่าเราจะเห็นการวาดภาพภายในถ้ำนะครับ ซึ่งการใช้ก็เป็นใช้สีจากธรรมชาติทั่วไปนะครับ ใช้หินที่มีสีในการเขียนในการวาด ใช้วัสดุธรรมชาติที่ทำให้เกิดสีได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งภาพที่วาดนะในมนุษย์ยุคหินนะในสมัยก่อนก็จะเป็นภาพเกี่ยวกับภาพสองมิติที่แสดงถึงเรื่องราวความเป็นมาในชีวิตประจำวันอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับมาดูแนวทางการปฏิบัตินะครับผมแนวทางการปฏิบัติทั่วไปแบ่งได้2ลักษณะดังนี้นะครับ 1. การวาดภาพ ได้แก่ การวาดภาพลายเส้นด้วยวัสดุประเภทปากกา ดินสอ หรือวัสดุในลักษณะคล้ายคลึงกัน กระทำโดยการขูดขีดเขียนลากลงบนพื้นราบเพื่อให้เกิดรูปรอยตามที่ต้องการนะครับ นี่คือการวาดภาพ 2นะครับ เมื่อวาดภาพเสร็จนะก็จะเป็นการระบายสีนะครับ การระบายสีได้แก่การทา การหยด การป้าย การแต้ม หรือการสลัดก็ได้นะครับ ด้วยการใช้วัสดุก็คือพู่กัน หรืออาจจะเป็นนิ้วมือ หรือเครื่องมืออื่นๆ ที่ทำให้เกิดสีสันและค่าของสีได้ตามความต้องการนะครับ ต่อไปมาดูในเรื่องของดินสอและปากกานะครับ เป็นเครื่องมืออุปกรณ์ในการวาดภาพระบายสีนะครับ ดินสอและปากกานะครับ ดินสอดำนะครับ อันที่1ดินสอดำใช้ร่างภาพก่อนการทำการระบายสีนะครับ ปกติแล้วดินสอดำจะมีไส้อยู่3ชนิดด้วยกันคือ ชนิดแข็งนะครับ ที่จะมีลงท้ายด้วยตัว H นะครับ เหมาะสำหรับใช้ในงานเขียนแบบทั่วไปนะครับ ชนิดที่2คือชนิดปานกลาง หรือจะลงท้ายด้วย HB นะครับ ใช้สำหรับงานเขียนทั่วไป 3นะครับ ชนิดอ่อน จะลงท้ายด้วยตัว B ใช้สำหรับร่างภาพและแรเงาหรือลงเส้นต่างๆที่มีความอ่อนแก่ไม่เท่ากัน นะครับผม B จะมีไล่ตั้งแต่ 1B ไปยัน 6B 8B อะไรอย่างนี้เลยนะครับผม ลองมาดูนะครับ ชนิดดินสอ 2B เป็นชนิดที่อ่อนปานกลาง ลบง่ายไม่ดำจนเกินไป เหมาะสำหรับการวาดภาพและขั้นตอนในการร่างภาพ นะครับ 2B เราจะรู้จักกันบ่อยนะครับ ในการทำข้อสอบโดยการฝน ก็จะนิยมใช้ดินสอ 2B คือไม่เข้มเกินไปไม่อ่อนเกินไป นะครับ เครื่องจะอ่าน ในการทำข้อสอบก็จะเป็นดินสอ 2B นักเรียนใช้ในการสอบโอเน็ตตอนป.6 ที่ผ่านมานะครับ ต่อไปชนิด 4B หรือ 6B เป็นชนิดที่อ่อนกว่าชนิด 2B เหมาะสำหรับ การ แรเงาภาพหรือว่าเส้นเพื่อลงน้ำหนัก นะครับ แต่การแรเงาจริงๆเลยที่นิยมจริงๆเลยก็คือดินสอ EE เนาะ EE คือเข้มสุดและเหมาะสำหรับการใช้งานแรเงานะครับ นี่คือลักษณะหน้าตาของดินสอเนาะที่ใช้ในการประกอบการร่างภาพหรือแรเงานะครับ ต่อไปมาดูการเก็บรักษากันนะครับ การเก็บรักษา ดินสอดำชนิด 2B นะครับ การเก็บรักษานะครับ ก็ควร เก็บรักษา ในกล่องในวัสดุทั่วไปนะครับ ที่จะไม่ทำให้ดินสอเกิดการหักหรือแตกหัก ได้นะครับ ต่อไปดินสอดำชนิด 4B และ 6B นะ ที่เขาบอกว่าใช้สำหรับแรงเงานะครับ การเก็บรักษาก็เหมือนกันคือเก็บ ในวัสดุที่มีความแข็งหน่อยเพื่อป้องกันการแตกหักหรือหล่นเกิดการชำรุดได้นะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นปากกาครับปากกาใช้สำหรับการ วาดภาพลายเส้นและจะดูแปลกแตกต่างจากดินสอดำ นะครับ เพราะว่าปากกามีความหลากหลายให้เลือกเยอะนะครับ หลากหลายสีด้วยนะครับ มาดูชนิดแรกนะครับปากกาคอแร้งหลายขนาด นะครับปากกาคอแร้งคือ ปากกาที่ต้องอาศัยน้ำหมึก ใส่เข้าไปข้างในหรือการซึมซับของน้ำหมึก นะครับผมเพื่อการเขียนภาพก็จะมีหลายขนาดมากเลยนะครับ ต่อไปเป็นปากกาสักหลาดนะครับปากกาสักหลาด ก็คือปากกา หัวทั่วไปเหมือนที่เราเคยเห็นนะครับหัวสักหลาดก็เช่นไวท์บอร์ดอย่างเงี้ย ปากกาสีเมจิกปากกาหัวตัด อย่างเงี้ยนะครับปากกา marker อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือปากกาหัวสักหลาดก็มีหลายสีให้เลือกเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับ การเก็บรักษานะ การเก็บรักษาก็คือ ใช้นะครับ เมื่อใช้เสร็จแล้วนะครับ ถ้าปากกาคอแล้งนะ ต้องจุ่มหมึกแล้วเขียนลงบนกระดาษก่อนเพื่อไม่ให้หมึกเยิ้มเกินไปแล้วจึงนำมาวาดภาพนะครับ นี่คือการใช้นะ ต่อไปการรักษานะครับ ปากกาทุกชนิดเมื่อใช้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวครูให้ดูภาพก่อนนะครับ ปากกาทุกชนิดนะครับ เมื่อใช้เสร็จแล้วนะครับ ก็ควร เก็บปิดใช้ให้มันมิดชิดนะครับ เพื่อป้องกันการระเหยของ น้ำยาน้ำหมึกนะครับผม ต่อมา ยางลบครับยางลบ ใช้สำหรับ ดินสอโดยเฉพาะ นะครับ ซึ่งจะเป็นยางลบชนิดอ่อนมีขนาดและรูปทรงที่ แตกต่างกันนะครับ ตามภาพ การใช้และการเก็บรักษานะครับ การใช้ก็คือถูเพียงเบาๆในทิศทางเดียวกัน แต่ถ้าลบไม่ออกค่อยถูแรงขึ้นนะครับ เมื่อลบเสร็จแล้วใช้เศษผ้า สะอาดหรือแปรงนะครับ ปัดเศษยางลบออก หลังจากการใช้งานควรเอาเศษผ้าหรือกระดาษทิชชู่ เช็ดให้สะอาดทั่วทุกด้านแล้วค่อยเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยนะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเวลาใช้มันจะมีรอยดำๆนะครับ เวลานักเรียนใช้ลบหรือใช้ลบสี ใช้เจือจางสีก็จะมีส่วนของสีติดมา ก็ให้ นักเรียนใช้ผ้าเช็ดออก หรือว่าไปถูกับกระดาษที่เราไม่ได้ใช้งานก็ได้นะครับ เพื่อให้สีหลุดออกให้เป็นยางลบก้อนขาวๆเหมือนเดิมนะครับ ใช้งานต่อไปสีจะได้ไม่ติดลงในชิ้นงานของเรานะครับ ต่อมานะครับ เครื่องมือช่วยตีเส้น นะครับ เครื่องมือช่วยตีเส้นก็คือ ไม้บรรทัดนั่นเองนะครับ ผมจะมี ข้อพิเศษของเขานะครับ จะมีมาตราส่วนนิ้วเซนติเมตรอย่างชัดเจน นะครับ ไม้ฉาก ไม้สามเหลี่ยม อาจจะเป็นเซลลูลอยด์พลาสติก หรือชนิดไม้ก็ได้นะครับ แต่ควรเลือกใช้ชนิดที่เป็นใสๆจะดีกว่า นะครับ เพราะว่าเราจะได้มองเห็นชิ้นงานด้านหลังของเราที่วางไม้บรรทัดได้ด้วยนะครับผม ต่อมาการใช้และการเก็บรักษานะครับ ไม้บรรทัดชนิดแบนราบทั้งสองด้าน ควรใช้กับดินสอธรรมดา นะครับ ไม้บรรทัดที่มีด้านหลังลาดลงไปทั้งสองข้าง ควรใช้กับปากกาหรือหมึกดำ ไม้ฉากสามเหลี่ยมมีไว้เพื่อสร้างมุมโดยกำหนดองศาของมุมตามที่ต้องการนะครับสำหรับไม้ฉาก เมื่อใช้ไม้บรรทัดและไม้ฉากสามเหลี่ยมเสร็จแล้ว ก่อนเก็บควรนำผ้าชุบน้ำเช็ดสีหรือหมึกที่ติดออก ก่อนนะครับ เพื่อใช้ครั้งต่อไปงานเราจะได้ไม่เลอะจากหมึกที่ติดตรงไม้บรรทัดนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับ กระดาษแผ่นรองเขียนนะครับ 1นะครับ กระดาษวาดภาพธรรมดานะครับ ก็จะเป็นกระดาษบรูฟนะครับ เหมาะสำหรับการวาดภาพด้วยดินสอหรือถ่านชาโค นะครับถ่านชาโคจะเป็นถ่านแท่งถ่านสีดำๆเป็นเหลี่ยมๆนะครับผม เพราะเนื้อกระดาษนุ่มทำให้สามารถเกลี่ยน้ำหนักให้นุ่มนวลได้ง่าย และลายเส้นดำจะชัดเจน สามารถเกลี่ยน้ำหนักอ่อนแก่ได้ดีนะครับสำหรับกระดาษบรูฟก็จะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยเนาะกระดาษบรูฟ ต่อมากระดาษปอนหรือกระดาษวาดเขียนที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปในสมุดวาดเขียนเนี่ยแหละครับ ควรจะมีความหนาระหว่าง 60 แกรมถึง 100 แกรม เพราะจะเหมาะสำหรับการวาดภาพทั้งใช้ดินสอและระบายสี นะครับ เนื้อกระดาษของกระดาษปอนนี่จะมีความหนามากกว่ากระดาษบรูฟนะครับ การใช้และการเก็บรักษานะครับผม 1นะครับ พยายาม อย่าให้กระดาษพับหรือมีรอยยับ เพราะจะทำให้ไม่สามารถวาดภาพตามที่ต้องการได้นะครับ หรืออาจจะทำได้แต่มันไม่สวยงามเมื่อมันมีรอยยับนะครับ 2 ถ้าเป็นกระดาษชนิดแผ่นไม่ใช่แผ่น เล่ม แบบเล่มนะครับ ควรจัดเก็บด้วยการห่อหุ้มให้เรียบร้อย นะครับ เป็นปึกเดียวกัน ไม่ควรเก็บโดยวิธีม้วนกระดาษ นะครับ เพราะถ้านักเรียนม้วนกระดาษเวลานักเรียนคลายกระดาษออกมาแล้วเนี่ย มันจะงอๆนะครับ มันจะไม่สามารถทำให้การวาดภาพของเรามัน ยากขึ้นอ่ะทำให้การวาดภาพของเรามันยากขึ้นนะครับ เพราะกระดาษมันจะงอมันจะม้วน ไม่เหมือนกับกระดาษที่วางแบนเรียบเลย นะครับผม นี่คือหน้าตาของกระดาษนะครับ ต่อมา2นะครับ แผ่นรองเขียน มีไว้สำหรับ รองรับกระดาษนะครับ ที่มีลักษณะเป็นวัสดุผิวเรียบ อาจจะเป็นแผ่นไม้อัดด้านบนติดตัวหนีบ นะครับ นี่หน้าตาแผ่น รองนะครับ แล้วก็ ควรมีตัวหนีบ เพื่อหนีบกระดาษให้อยู่ติดกับแผ่นรองนะครับผม การใช้และการเก็บรักษานะครับ 1 ควรดูว่ามีคราบสกปรกติดอยู่บนแผ่นรองหรือไม่ นะครับ 2 ไม่ควรนำดินสอปากกาหรือสีมาขีดทับลงบนแผ่นรองนะครับ และไม่ควรนำไปรองรับ นะครับ ในใบที่ สียังไม่แห้ง หรือในใบที่ เปื้อนนะครับ ก็ทำให้กระดานของเรานั้นเปื้อนนะครับ 3 นะครับ หลังจากการใช้งานเสร็จนะครับ ควรทำความสะอาดโดยการใช้เศษผ้าหรือกระดาษทิชชู่เช็ดให้เรียบร้อยนะครับ ในกรณีที่มีสีมีอะไรไปติดบนกระดานของเรานะครับ อันนี้นะครับก็เป็นเพียงคร่าวๆนะครับ ใน EP แรกนะครับ ยังมีวัสดุต่างๆอีกมากมายเลยนะครับใน EP 2 นะ แล้วเดี๋ยวมา พบกันใหม่ในการ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการวาดภาพนะครับใน EP 2 ว่าจะมีอะไรเหลือบ้างนะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายนิดนึงนะครับ ในเรื่องสถานการณ์โควิดเหมือนเดิมนะครับ นักเรียนดูแลสุขภาพนะครับ ผู้ปกครองนะครับ เวลาออกไปไหนหรือตัวเองนะครับ เห็นผู้ปกครองออกไปไหน ไม่ใส่แมสหรือไม่พกเจลแอลกอฮอล์ก็เตือนกันนิดนึงนะครับ เราต้องร่วมด้วยช่วยกันเนอะในยุคสถานการณ์นี้นะครับ เราจะได้กลับมาเรียนได้อย่างปกตินะครับ ผมยังไงก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของครูด้วยนะครับ ผมแล้วก็ติดตาม ในการ วาดภาพ เบื้องต้นใน EP 2 ในคลิปถัดไปนะครับ ที่ครูจะทำต่อไป นะครับผม แล้วก็ใครมีข้อสงสัยนะครับ เช่นเคยสอบถามครูได้ตลอดเวลาตามช่องทาง LINE หรือใน Messenger นะครับ กลุ่มเรียนหรือเบอร์โทรของครูได้หมดเลยนะครับผมอย่าลืมติดตามชมใน EP 2 กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครูก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ